สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาพบกับเออเรียนคณิต by พี่ฉายอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนในเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติกันนะคะ หัวข้อที่พี่จะสอนในคลิปนี้ค่ะมีหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างด้านและมุมภายในของสามเหลี่ยมมุมฉาก สองค่ะ อัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมต่างๆที่ต้องรู้นะคะ แล้วก็สามค่ะ วงกลมหนึ่งหน่วยเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นน้องต้องรู้ก่อนว่าอัตราส่วนตรีโกณมิติคืออะไร ตรีโกณมิติอะค่ะ มันก็คือการวัดรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งสิ่งที่น้องจะได้จากการเรียนเรื่องเออในบทเนี้ยค่ะ คือจะสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ในการหาระยะทางพื้นที่แล้วก็มุม แล้วก็ยังหาทิศทางในมุมที่มันหายากๆได้อีกด้วยนะ แต่ว่าก่อนอื่นพี่ขอทบทวนพีทาโกรัสให้ทุกคนก่อน พีทาโกรัสมันคืออะไร พีทาโกรัสมันคือเกี่ยวกับสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหมคะ สามเหลี่ยมมุมฉาก มันคือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉาก ที่พี่พูดอย่างเงี้ยทุกคนจะงงใช่ไหมมันคือยังไงหรอ อ่ะ พี่จะกำหนดสามเหลี่ยมมุมฉาก A B แล้วก็ C ให้น้องค่ะ โดยด้านตรงข้าม A เนี่ยก็คือ A ด้านนี้เป็น C และด้านนี้เป็น B อ่ะ พี่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส สมมุติว่ามันตรงนะ อ่ะ พี่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่บนด้านนะคะ ด้านทั้งสามด้าน โดยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือส่วนนี้ถูกไหม การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน อันนี้เป็น A ตรงนี้ก็ต้องเป็น A อันนี้เป็น C ตรงนี้ก็ต้องเป็น C และอันนี้เป็น B อันนี้ก็ต้องเป็น B ค่ะ การหาพื้นที่ของเรา อ่ะ การหาพื้นที่คือ A ยกกำลังสอง อันนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับพื้นที่ของด้านประกอบมุมฉากสองมุมบวกกัน ได้แก่ B ยกกำลังสอง ถูกไหม ด้านคูณด้าน บวก C ยกกำลังสอง ก็คือด้านคูณด้าน อ่ะ อันเนี้ยเป็นสูตรที่น้องสามารถจำไว้ได้เลย แต่พี่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ น้องจำแค่ว่า พื้นที่ของด้านประกอบมุมฉาก อ้อ ขอโทษค่ะ พื้นที่ของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ พื้นที่ของด้านประกอบมุมฉากทั้งสองรวมกัน โอเค เรียบร้อย ต่อไป ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย ก็มาลองช่วยกันทำแบบฝึกหัดเนาะ ข้อแรกค่ะ พี่กำหนดว่า สามเหลี่ยมที่ได้เนี่ย เอ่อ จงหา x ใช่ไหม ซึ่ง x มันคือด้านประกอบมุมฉาก ก็จำไว้เลย จะได้ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสอง โห ถ้าทำแบบนี้มันยากใช่ไหม ก็ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากทั้งสองอันบวกกัน อ่ะ x กำลังสองจะเท่ากับ เก้า สามคูณสามเป็น เก้า สี่คูณสี่เป็น สิบหก เก้าบวกสิบหกเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้าค่ะ อะไรนะที่มันถอดรูทแล้วได้ ยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า x ก็จะเท่ากับ ห้า โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไปนี้ก็หาด้านตรงข้ามมุมฉากเหมือนกัน ก็แทนเลย เป็น x กำลังสองเท่ากับ สามกำลังสองบวก หนึ่ง กำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ สาม สาม เก้า หนึ่งบวก เอ้ย หนึ่ง ยกกำลังหนึ่งเป็น หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็น สิบ อะไรนะ ยกกำลังสองเราได้ สิบ ก็คือ square root สิบ เรียบร้อย ข้อนี้ก็ยังเหมือนเดิม อุ้ย อ่ะ มี x กำลังสองเท่ากับ ห้ากำลังสองบวก สิบสองกำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบสองคูณสิบสองเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และ x ได้ สิบสาม จะได้ ห้า สิบสอง สิบสาม โอเค สุดท้าย อันนี้เปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเรารู้ด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือ สิบ ยกกำลังสอง เท่ากับ x กำลังสองบวก แปด ยกกำลังสอง เพราะสองอันนี้มันเป็นด้านประกอบมุมฉาก สิบคูณสิบเป็น หนึ่งร้อย เท่ากับ x กำลังสองบวก หกสิบสี่ ค่ะ เป็น หนึ่งร้อย ลบ หกสิบสี่ เท่ากับ x กำลังสองนะ อันนี้ลบกันแล้วเหลือ สามสิบหก เท่ากับ x กำลังสอง อะไรนะ ยกกำลังสองเราได้ สามสิบหก ก็คือ หก กำลังสอง เท่ากับ x กำลังสอง หรือ x เท่ากับ หก เรียบร้อยค่ะ ต่อไป ถ้าพี่กำหนดนะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ด้านนี้ยาว ห้า ด้านนี้ยาว อืม เจ็ดค่ะ อันเนี้ยสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลว่าตรงนี้ต้องเป็นมุมฉาก เราต้องหา x x เท่ากับ เจ็ด ยกกำลังสองบวกยี่สิบ เอ่อ ขอโทษค่ะ บวก ห้า ยกกำลังสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า บวก ยี่สิบห้า x กำลังสองเท่ากับ หกสิบ เจ็ดสิบสี่ อ่ะ x เท่ากับ รูท เจ็ดสิบสี่ ค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นวงกลม ถ้าพี่บอกว่ามีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ หก เราก็จะได้ตรงนี้คือ สาม และตรงนี้คือ สาม ใช่ไหมคะ อ่า มาคิดกันหา x x กำลังสองเท่ากับ สาม กำลังสามค่ะ บวก สาม ยกกำลังสาม เท่ากับ อ๋อ สาม กำลังสองสิเนาะ สาม ยกกำลังสอง บวก สาม ยกกำลังสอง เป็น เก้า บวก เก้า เท่ากับ x กำลังสอง x กำลังสอง เท่ากับ สิบแปด ดังนั้น x เท่ากับ รูท สิบแปด ค่ะ ต่อไปค่ะ พี่น้องพิจารณาสามเหลี่ยม โดยสามเหลี่ยมนี้มันเป็นสามเหลี่ยม เอ่อ มุมฉากนะคะ เราพี่มีมุมนี้ค่ะ เป็นมุม A B และ C พี่มีสูตรให้น้องท่องคือ ไซน์ ข้าม ฉาก ส่วน cos cos คือชิด ฉากค่ะ และแทนคือข้าม ชิด ข้ามฉากชิดฉากมันคืออะไรหรอพี่ฉาย ข้ามคือตรงข้ามมุมที่เราสนใจคือเอาความยาว อันนี้เราก็เขียนมาเป็นข้าม ชิดคือประชิดมุมที่เราสนใจแต่พี่จะเขียนมุมประชิดไว้อันสุดท้ายเลย เพราะพี่จะเขียนฉากก่อน เพราะฉากมันคือตรงข้ามมุมฉาก แล้วก็จะเหลืออีกหนึ่งมุมคือชิด อ่ะ จะได้แล้ว ดังนั้น A คือความยาวของข้าม ข้ามคืออะไร บี ซี ส่วนฉาก ฉากคือ เอ ซี ชิดคืออะไรหรอ ชิดคือ B ฉากคือ เอ ซี ข้ามเท่ากับ บี ซี ส่วนฉาก เอ่อ ชิดค่ะ เท่ากับ เอ บี โอเค เราเอา เอาแค่นี้ค่ะ สามารถเอาไปทำได้โจทย์ได้หลายข้อมากเลย อ่ะ ยกตัวอย่างอันนี้นะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีมุม B เป็นมุมฉาก ถ้า เอ บี เท่ากับ ห้า เอ ซี เท่ากับ สิบสาม จงหา ไซน์ A และ cos A ขั้นแรกนะ จำไว้เสมอเลย ถ้าคิดอะไรไม่ออกวาดรูปก่อน มีมุม B เป็นมุมฉาก เอ บี ยาว ห้า เอ ซี ยาว สิบ เอ ซี ยาว สิบสาม ดังนั้นเราต้องหา บี ซี ใช้พีทาโกรัสหา ก็จะเป็น บี ซี ยกกำลังสองเท่ากับ เอ ซี ยกกำลังสองบวก เอ บี ยกกำลังสอง บี ซี ยกกำลังสองค่ะ เท่ากับ เอ ซี คือ สิบสาม ยกกำลังสอง โอ้ ข้อนี้ต้องผิดเนาะ เพราะว่าด้านตรงข้ามมุมฉากคือ สิบสาม โอเค พี่ขอโทษเนาะ เรามี เอ ซี ยกกำลังสองเท่ากับ เอ บี ยกกำลังสองบวก บี ซี ยกกำลังสอง จะเป็น สิบสาม กำลังสองเท่ากับ ห้า กำลังสองบวก บี ซี กำลังสอง อันนี้เป็น หนึ่งหกเก้า เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก บี ซี กำลังสอง หนึ่งหกเก้า ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับ บี ซี กำลังสอง อันนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับ บี ซี กำลังสอง ได้และดังนั้น บี ซี เท่ากับ สิบสอง มาหาไซน์ ไซน์ A cos A ไซน์เท่ากับข้ามส่วนฉาก cos เท่ากับชิดส่วนฉาก ข้ามคืออะไร ข้ามคือตรงข้ามมุม A คือ สิบสอง ชิดคือประชิดมุม A แต่เราต้องการฉาก ฉากคือ สิบสาม ได้แล้วค่ะ อ่ะ ทีนี้ cos A ชิดคือ ห้า ฉากคือ สิบสาม เรียบร้อย โอเค ทีนี้น้องก็จะสามารถหาได้แล้วเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายเนาะสำหรับวันนี้ พี่มีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ ถ้า A B C เป็นความยาวของด้านของรูป C เอ่อ สามเหลี่ยมมุมฉาก โดยมี C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก จงหาความยาวด้านที่เหลือเมื่อ A เท่ากับ สิบ และ B เท่ากับ ยี่สิบสี่ แปลว่าต้องการหา C อันนี้เป็น C A B A เท่ากับ สิบ B เท่ากับ ยี่สิบสี่ อ่ะ อันนี้มันเป็นชุดที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าเรามี C กำลังสองจะต้องเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองเนาะ อ่ะ C กำลังสองเท่ากับ สิบ ยกกำลังสองบวก ยี่สิบสี่ กำลังสอง ดังนั้นเราจะได้ C เท่ากับ ยี่สิบหกค่ะ อ่ะ ที่พี่ตอบได้เร็วขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหม พี่ทำแบบนี้ อันเนี้ยค่ะ พี่ลองเอาสองไปหาร มันจะเท่ากับห้า และอันเนี้ยพี่เอาสองไปหาร มันจะเท่ากับสิบสอง มันมีเลขชุดหนึ่งคือห้า สิบสอง สิบสาม ดังนั้นถ้าอันอื่นหารสอง ถ้าอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม เอาสิบสามคูณสอง เท่ากับ ยี่สิบหก แบบนี้ง่ายกว่าเนาะ แล้วพี่ก็มีชุดเลขที่จะเจอบ่อยๆให้น้อง ห้า สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สาม สี่ ห้า อันเนี้ยเจอบ่อยมาก แล้วก็จะเจอที่เป็นแบบอัตราส่วนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วก็เจอกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ